เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับดอกไผ่นะคะ ต้นไผ่ส่วนมากออกดอกเพียงครั้งเดียว หลังจากออกดอกแล้วก็จะตายทั้งกอในปีเดียวกันนะคะ หรืออย่างช้าก็อาจจะอยู่ได้อีก 1-2 ปี แต่พอถึงฤดูฝน ขุยไผ่นี้จะแตกออกเป็นต้นเล็กๆขึ้นมา อีกถ้าสภาพเหมาะสมในประเทศไทยปกติไผ่จะเริ่มออกดอกประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ต้นไผ่ส่วนมากออกดอกครั้งเดียว หลังจากออกดอกแล้วก็จะตายทั้งกอในปีเดียว หลังจากนั้น จะเริ่มแก่และร่วงเมล็ดหล่นลงพื้นดินในเดือนกุมภาถึงเดือนเมษายนของทุกๆปีนะคะ คนไทยเมื่อก่อนจะเก็บเมล็ดไผ่มากระเทาะเปลือกแล้วคั่วให้เด็กๆกินเป็นของเล่นนะคะ อันนี้ก็อยู่ในโรงเรียนนะคะ ไปรับหลานนะคะ เห็นผึ้งนะคะ มาดูดน้ำหวานนะคะ จากเกสรต้นดอกไผ่นะคะ ก็แปลกดีนะคะ ก็ไม่เคยเห็นนะคะ เก็บมาฝากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้า bamtourkintiew นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ของขอให้กดไลค์เยอะๆนะคะ แชร์เยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ